ถือว่าผมร่วมงานกับน้องมาสอง สองงานแล้วนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนเราได้ทำงานร่วมกันมันมีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์อะไรหลาย ๆ อย่างร่วมกันอะไรเงี้ย เมื่อวานรู้ข่าวก็ ช็อกอยู่เพราะว่า เอ๊ะ ตอนแรกเป็นข่าวปลอมหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่คือพอมันเป็นเรื่องจริงก็ ไม่รู้มันตั้งตัวแบบไม่ทันอะไรเงี้ย เพราะว่า เกิดขึ้นไวมากอะไรเงี้ยครับผม คือผมเมื่อวานซ้อมคอนเสิร์ตอยู่ มีคนส่งมาให้ดูบอกว่าเพิ่งตกใจนะอะไรเงี้ย ก็บอกว่าเฮ้ยเรื่องจริงเหรออะไรเงี้ย
โอบโอบโอบเจอกับน้องครั้งล่าสุดเมื่อไหร่อะคะ
ใช่ โห น่าจะเป็นงานสักงานหนึ่งอะครับจำไม่ได้แล้วอะไร หรือเป็นนัดกินข้าวกันปกติกับเพื่อนนักแสดงอะไรอย่างเงี้ย
อย่างความสนิทสนมเรากับเขามันแค่ไหนอะคะ
จริง ๆ แล้ว ถ้าความสนิทกับบีมเนี่ย ผมอะยังไม่ได้ถือว่า คือผมมีผมมาเป็นพี่ที่ คุยกับน้องในฐานะ แบบว่าเขาเรียกว่าอะไร คือน้องชอบให้ครับมาขอคำปรึกษากับว่าเฮ้ยตอนเราไปถ่ายเคว้งน้องก็จะบอกว่าเออพี่ผมต้องทำแบบนี้ยังไงทำยังไงดีอะไรเงี้ยเราก็จะให้คำปรึกษาน้องไปอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบ เหมือนเราก็เจอกันบ้างตามแบบว่าตามแบบเออเขาเรียกว่าอะไรครับหมายถึงนัดกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะมีกลุ่มแก๊งเพื่อนๆที่เล่นเคว้งนัดกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่า ไม่ได้แบบ ไม่ได้เจอน้องมาสักพักใหญ่ๆแล้ว
ในมุมเรา
ดีนะผมรู้สึกว่าตัวบีมอ่ะ คือผมอ่ะเสียดายอย่างหนึ่งคือผมเคยชวนน้องไปเตะบอลด้วย
<laughs>
ใช่แต่ตอนนี้น้องยังไม่ได้ไปเตะบอลกับผมเลย
อ่า
ใช่คือ
ซึ่งซึ่งเขาดูแข็งแรงอะไรอย่างนี้ปกติ
เขาแข็งแรงเขาออกกำลังกายบ่อยมากนะครับผมคือดูจากสรีระร่างกายเขาอ่ะจะดูว่าเขาเป็น sportsman ที่แบบ แข็งแรงมากอะไรอย่างเงี้ย
อย่างการทำงานของเขาที่ผ่านมาเขามีข้อจำกัดในการทำงานบ้างไหมอ่ะเช่นอย่างเรื่องของ
ตัวน้องเป็นคนไม่มีข้อจำกัดในด้านการทำงานครับเขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากแล้วก็ หมายถึงว่าบทที่แต่ละอย่างที่เขาได้มันท้าทายตัวเขามากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่า มันยาก มันยากแล้วก็รู้สึกว่าน้อง แบบเก่งมากๆที่ทำในมีพัฒนาการที่ดีในการด้านการแสดงไปแล้วก็เรื่อยๆแล้วก็เสียดายที่แบบ น้องยังไม่ได้ดูผลงานตัวเองเลยอ่ะใช่
น้อง
ครับผมก็ เอ่อขอแสดงความเสียใจกับ เอ่อครอบครัวของบีมด้วยนะครับผมแล้วก็ หวังว่า เอ่อน้องจะได้ไปอยู่ในที่ที่ดีครับผมแล้วก็ เอ่อไม่รู้อ่ะมันพูดไม่ออกว่า ไว้วันหนึ่งเราคงได้เจอกัน
เดี๋ยวจะไปส่งเขาด้วยใช่ไหมคะจะไป
ใช่ครับผมคือหลังจากเอ่อคือช่วงนี้ผมค่อนข้างยุ่งกับการทำคอนเสิร์ตกับงานหลายอย่างแต่ว่าถ้ามีโอกาสมันมันมีแกปว่างอยู่ครับเดี๋ยวผมจะไปไปไปส่งน้อง